สวัสดียามแลง ส่งคือฝนที่ตกอย่างยามแลงนี่ เดี๋ยวสิฝ้าวเอางัวคอกก่อนท่านผู้ชม นั่น ห้องคึมคึมอยู่ทางคุณ คือสิตกนี่พูน ก่อนชีฟ้า ทางทิศตะวันตก มื้อนี้ฝนห้องคึมคึมอยู่ พอไปทางทิศตะวันตกดอกมันห้องอ้อมทีบอ้อมแดนอยู่แล้วนี่คือฝนที่ตกนี่แหละ ช่วงเวลาประมาณจักสี่โมงกว่าๆเดี๋ยวที่ท่านผู้ชม เอางัวคอกก่อนบ่ได้แบบนี้เดี๋ยวฝนตกตกห้ำ ว่าไงคุณชายอยากเข้าคอกหรอบ่ คุณชายทั้งสาม บุญรอดอยากเข้าคอกหรอบ่บุญรอด ฮะ นี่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  เฮ้ยเหม็นดังมึงได้นี่ จะเอาอยู่บ่ได้ห้วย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  นี่นี่ ห้วย เฮ้ยเฮ็ดกึจึกกึจึกเถอะพุ่น พี่กับพี่ ว่าจังใด คุณชายทั้งสอง อยากเข้าคอกยัง ฮะ บุญรอดเอ้ยอยากเข้าคอกยังบุญรอด น้อย อยากเข้าคอกแล้วบ่ นั่นซื้อน้อยนี่บุญรอด ชายทั้งสามนั่นบอกขี้ดื้อใหญ่นะอ้ายหมู่นะ ขี้ดื้อใหญ่นี่ มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว มันอยากถึกแส มันอยากถึกแสได้นี่มันมาเอาคุยยังกันสูแบบนี้เอาหัวจุ่มกันล่ะ ครับสวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวงัวคอก่อนบัดนี้